สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC บอสโจ FC หลาอุ๋งอิ๋งครับ และตอนนี้ทอดกฐินมาเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนยอดนะครับ เดี๋ยวพี่น้องจะค่อยเบิ่งในคลิปหลายๆช่องบ่ว่าอาจจะเป็นช่องเสี่ยนนท์หรือช่องนี้เดี๋ยวเขาสิแจ้งยอด ทางหนุ่มสอก็เข้ามาในบ้านอีหลาแล้วครับ เขาเดี๋ยวจักหน่อยก็สิได้เก็บของเดินทางไปงานร้อยเอ็ดต่อครับไหลกันยาวๆพี่น้อง ไหลกันไปยาวๆเด้อครับ เอาในคลิปนี้
เอารูปลง
แจ้ง
เอารูปลงยัง
มาเอาลงแล้วอยู่น้ำ
ประมูลเลย
ครับ
เริ่มต้นที่10 บาท
เดี๋ยวจักหน่อย จะได้ขออนุญาต เดินทางต่อนะครับพี่น้องเอามาเก็บบรรยากาศ ในคลิปนี้ ฝากให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งนะครับ ดีใจหลายครับได้มา ใน งานนี้
กลับบ้าน
นะครับ งานนี้ได้มาร่วมบุญกับอีหลานะครับ
มาตั้งแต่เลี้ยง
อีหลาก็ นอนพักผ่อนแล้วครับ พี่น้องก็กลับ แยก กันกลับแล้วนะครับ ครับ ในคลิปนี้นะครับพี่น้องหลังจากที่ ทอดกฐินเรียบร้อย นะครับ พ่อฮักแม่ฮักก็ทยอยกัน กลับกันไป หลายแล้วครับ เดี๋ยว จักหน่อยก็ ทางหนุ่มซอก็สิได้ ขออนุญาตจะได้ไปลาพ่อเอกแม่น้อย กับอีหลาเพิ่นเข้าพักแล้วครับ เข้าพักผ่อนเพื่อสิไปงาน อยู่ร้อยเอ็ดต่อครับ เรื่องนี้อยู่ร้อยเอ็ด เอาบรรยากาศรอบบ้าน <coughs> ให้พี่น้องเบิ่งครับ สิตามอีหลาอีก ฮอดวันจันทร์ครับวันที่4เพราะว่าผมลางาน ลามา5วันนะครับจะ ลาพักผ่อนนะครับเป็นลาพักผ่อนเพราะว่า สิทธิ์ลาพักผ่อนของ ราชการเขาก็ สะสมวันลานะครับได้ ปีละ30มื้ออยู่ครับแล้วแต่เราสิ ลาพักผ่อนไปไสไปเที่ยวไปนั่นน่ะทีนี้ก็ ผมก็ได้มาทำในส่วนนี้นะครับถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่ง นะครับนั่นคือ ที่ผ่านมานะครับอาทิตย์ 2-3 มื้อเมื่อกี้นะครับที่เฮ็ด คลิปลงให้พี่น้องก็ขอบคุณนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณ ทุกกำลังใจที่ติดตามถือว่ายอดวิวนะครับ ขึ้นมานะครับ ตามเพราะว่าถ่ายทอดลงไปนะก็ ถ่ายทอดออกจากใจนะครับเพราะว่า ก็ ผมก็เอาข้อมูลที่เคยเบิ่งตามอีหล่าข้อมูลอีหล่าเข้ามา แต่ตอนใดจั่งใดนะครับ ก็เลยแล้วก็รูปแบบการ เฮ็ดคลิปนะครับ ก็เป็น แนวทางที่นำเสนอให้พี่น้องเบิ่งนะครับ พี่น้องก็ ให้การตอบรับนะครับ ให้การสนใจ หลาย หลายท่านนะครับ ให้การตอบรับ ถือว่าดีครับ แล้วก็ถือว่า เรามาทำตรงนี้ก็ถือว่า ผ่านเกณฑ์แล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ครับก็ใจฟูขึ้นอยู่นะครับ ก็ ในส่วนที่มาเรียนรู้โซเชียลนะครับ นะ แต่ก็อีกส่วนหนึ่งก็ได้มาอยู่ใกล้อีหลาน้อยนะครับได้ อันใดพ่อเฮา ได้เบิ่งได้แยงนะครับ ทุกคนที่มานะครับก็ล้วนแต่ มีใจดวงเดียวกันนะครับ มาร่วม อันใดพอดูแลเบิ่งแยงกันได้ก็ มีใจดวงเดียวกันนะครับ คืออุ๋งอิ๋งรัตนพรนะครับ โดยความฮักความผูกพันนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ในคลิปนี้ก็ เป็นคลิปที่ อยากเว้านะครับ ถึง การที่มาทำโซเชียลนะครับ การมาทำงานมาทำโซเชียลที่ผ่านมาได้มาเว้า ให้พี่น้องฟังนะครับ เดี๋ยวสิได้ เดินทางกลับแล้วครับ เดี๋ยวสิไปลาพ่อเอกแม่หน่อยกลับก็สิบ่ได้ไป ถ่ายคลิปดอกนะครับเดี๋ยวสิ คลิปนี้ ก็สิ ฝากพี่น้องไว้นะครับ ในบรรยากาศ รอบๆบ้านนะครับข้างบ้านเพิ่นนี่ นะครับ เขาเพิ่นก็พอเจียวแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศ ดีใจหลายครับ ดีใจครับได้มาเห็นความสำเร็จของเด็กน้อยคนหนึ่งนะครับ จากที่เราเฮาติดตามนะครับ หลายๆคนหลายๆท่านนะครับพ่อฮักแม่ฮัก หลายๆบ้านนะครับ ได้มาติดตามนี่ล่ะ สิคิดฮอดสิคิดนำอยู่เลยพี่น้องได้มาสัมผัสมาอยู่นำ เช้ามากับพ่อการแล้วว่ามา ถ่ายคลิปเด้อตื่นขึ้นมาเนี่ยเพิ่นก็เป็นครูบาอาจารย์สอนดีครับพ่อการก็อยู่ก็ สนิทกันกับเพิ่น นะครับ ทีมงาน ศิลปินในวงนะครับ อบอุ่นครับอบอุ่นบ่ว่าสิเป็น เสี่ยนนท์ แม่บีนะครับ แม่แก้มพระเอกสร้างพระเอก เอกนะครับพระเอกต้น แม่กินน้องเบียร์นะครับ เคยถ่ายคลิปเคยคุยเคยนั่น นำกันพระเอกวัดเห็นกันก็ทักทาย อ๋อมแอมจังซี่ครับ พี่สุนะครับ คิดฮอดเพิ่นอยู่ครับ ก็ยังมีเวลาเดินตามอีกมื้อสองมื้ออยู่ครับฮอดวันจันทร์พุ่นละครับ ส่วนบอสนะครับ มากะเพิ่นก็มางานลูกสาว คืนเพิ่นแสดงแล้วเพิ่นก็ไปพักเพิ่นก็มาพอดีก็มาต่อผมก็อยู่ท้ายขบวนพี่นิกกี้กดแตรติ๊กใส่บอกไอ้เปิดกระจกลงไอ้สอเดี๋ยวพาบอสย่างเข้าไปพร้อมนำแหน่ซั่นก็เลยได้ถ่ายคลิปบอสลงนำนะครับจั่งใดเพิ่นก็พ่อลูกเนาะครับเพิ่นก็ต้องบางทีงานเพิ่นหลายทางนะครับเพิ่นเป็นผู้บริหารจั่งใดเพิ่นก็ให้ความสำคัญกับลูกสาวนะครับต้องมาคือเก่านะครับพี่น้องคือบรรยากาศก็เลยมาเว้ามาเล่าให้พี่น้องฟังในคลิปนี้นะครับอาจสิบ่ได้พาเข้าเบิ่งบรรยากาศในบ้านนะครับพี่น้องบรรยากาศก็เว้าถึงบรรยากาศที่เฮามาเก็บเกี่ยวเว้าถึงความรู้สึกที่ได้มาพบมาเจอได้ถ่ายทอดให้พี่น้องฟังในคลิปนี้นะครับก็พบเจอคือพบเจอในสิ่งที่ดีนะครับสิ่งที่ประทับใจนะครับได้มาร่วมงานกับองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับได้มาเห็นพลังรักพลังศรัทธาของอีหล่านะครับ FC ไปไสกับพี่น้องทักก็ดีใจเด้ครับพ่อแม่ๆเพิ่นเข้ามา FC มาจับไม้จับมือว่าเอ้าหนุ่มสอติติดตามอยู่เด้อติดตามอยู่เด้อเบิ่งให้อยู่ว่าซั่นครับก็ดีใจอยู่ครับพี่น้องคลิปนี้นะครับให้เบิ่งบ้านหอบฝันครับคิดฮอดคิดถึงอยู่นะครับบ้านหอบฝันนะครับปีหน้า30ตุลาปีหน้านะครับกฐินปีที่2ครั้งที่2เพิ่นก็สิจัดขึ้นวันที่30ตุลาคมปี68นะครับปักกฐินไว้แล้วครับเพราะว่ากฐินเพิ่นสิเฮ็ด3ปีต่อกันเทื่อนี้เป็นเทื่อที่แรกครับปีกายที่เฮ็ดช่วงมกราเป็นผ้าป่าครับพ่อเอกบอกแล้วตอนแรกผมก็เข้าใจว่ามันเทื่อนั้นเป็นนะครับเป็นผ้าป่างานกฐินเพิ่งมีครั้งแรกคือครั้งนี้นะครับครับได้เอาบรรยากาศรอบบ้านอีหล่ามาให้พี่น้องคนก็ทยอยออกนะครับเดี๋ยวชุดท้ายก็น่าจะมีชุดหนึ่งเพิ่นอยู่เพิ่นก็สิท่าไปลงก่อนลงกรุงเทพมื้ออื่นเป็นวันหยุดนะครับวันอาทิตย์วันหยุดเพิ่นก็สิแลงนี้ก็สิไปหน้างานร้อยเอ็ดนำลูกสาวนะครับนำอีหล่าว่าซั่นเพิ่นก็จั่งสิค่อยเดินทางกลับมื้ออื่นนะครับเดี๋ยวสำหรับหนุ่มสอนะครับในคลิปนี้นะครับมาบอกบรรยากาศกับความรู้สึกให้พี่น้อง ได้ฟังนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะเดินทางก็สิเข้าไปหน้างานครับ เดี๋ยวสิไปเก็บภาพบรรยากาศหน้างานอยู่ร้อยเอ็ดให้พี่น้องได้รับชมในลำดับต่อไปนะครับ พี่น้อง ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็ชมผลงานนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจติดตามให้ก้าวย่างเดินในสายโซเชียลไปกับทางสาวน้อยไปกับอีหล่านี่นะครับ ขอบคุณทุกแรงใจนะครับ คลิปนี้นะครับ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณนะครับ จากใจทางช่อง สอหนุ่มทะเบียน JO1 Official ครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ